สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยากจะมาแนะนำเทคนิคเดิมๆนะคะก็อาจจะมีหลายท่านนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ทราบเทคนิคหรือรูปแบบของการรูด 19 ประตูบนล่างคิดยังไงนะคะวันนี้เราก็อยากจะมาแนะนำนะคะใช้ 10 บนบวกกับหน่วยบนนะคะแล้วก็เพิ่มไป1นะคะในวันนี้ เราก็จะยกรอบของรอบวันนี้นะคะวันที่12ก็คือใช้ 10 นะคะบวกกับหน่วยก็เป็น8บวก7นะคะก็ใช้ 5 แล้วก็นับเพิ่มไปก็เป็น 5 6 นะคะรูด19 ประตูนะคะ5เข้านะคะต่อมา เราก็จะนำ3บวกกับ8นะคะเป็น8 9 8เข้า นะคะ อันนี้เราเขียนไว้ให้เร็วในการลงคลิปนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเพิ่มให้ทุกท่านดูนะคะว่าสูตรนี้สามารถ เข้าในรอบอื่นหรือเปล่านะคะ ต่อมาเราก็จะนำ8นะคะบวกกับ4ก็จะได้2 3 2เข้านะคะ ต่อมาเราก็จะนำ2บวกกับ9ก็เป็น1 2นะคะอันนี้ผิดนะคะ ก็อยากจะแนะนำอีกแบบหนึ่งนะคะในกรณีที่9นะคะอยู่ล่าง นะคะก็จะให้ทุกท่านสังเกตว่า7กับ0จะเข้าในการรูด19 ประตูนะคะแบบ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะลองไปสังเกตนะคะว่า มันมีเข้าหรือเปล่านะคะในกรณีถ้า9อยู่ล่างนะคะก็ให้ทุกท่านจดเอาไว้หรือลองสังเกตแบบนี้นะคะ ก่อนที่ทุกท่านจะนำไปใช้ในวันต่อๆไปนะคะก็อยากจะให้ ลองตรวจสอบก่อนนะคะว่า ในวันนี้ที่เราแนะนำนะคะวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปเทคนิคนี้ยังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะคะ ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะว่า9ล่างทุกครั้งจะเป็น7กับ0นะคะวันนี้เราขอแนะนำแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ผิดนะคะต่อมาเราก็จะนำ10บนนะคะบวกกันก็เป็น4 5นะคะ4 5ถูก2ตัวก็คือเด้งนะคะ บนล่างต่อมาเราก็จะนำเหมือนเดิมนะ7บวกกับ5ก็เป็น2 3 2เข้า3เข้านะคะแต่อยู่บน ต่อมาเราก็จะนำ2บวกกับ1นะคะก็เป็น3 4จริงๆ3 4ก็อยู่บนทั้งหมดเนาะแต่เรารูด19ประตู3ก็เข้านะคะต่อมาเราก็นำ6บวกกับ7นะคะก็3 4อันนี้นะคะไม่เข้า ต่อมาเราก็จะนำ5นะคะบวกกับ6ก็จะเป็น1 2อันนี้หลุดนะคะถ้าหลุด1หรือ2ครั้ง3ครั้งก็อยู่ที่ทุกท่านนะคะจะยกเลิกสูตรนี้ เทคนิคนี้หรือจะยังคงใช้อยู่นะคะเราจะทำให้ดูไปต่อก่อนเนาะ3บวกกับ8ก็เป็น1กับ2นะคะ อันนี้ก็เข้านะคะ ก็ฝากเทคนิคนี้นะคะให้ทุกท่านนำไปประยุกต์ใช้ในวันต่อๆไปนะคะ ในการรูด19ประตูนะคะ บนล่าง โอกาสที่จะผิดมันก็มีนะคะโอกาสเข้าก็ถือว่าเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะรอบของ27นะ เดี๋ยวเราดูกันไปพร้อมๆนะคะ ขอยกตัวอย่างรอบที่27ว่า มันยังเข้าอยู่หรือเปล่านะคะเทคนิคนี้086นะคะกับ81เราอาจจะลงคลิปช้าไปนะคะทุกท่านก็อยากจะฝากไว้ว่าครั้งหน้า เราอาจจะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ28ออก280ล่างออก30อันนี้2เด้งนะคะ0นะคะต่อมาเราก็จะนำ8บวกกับ0ก็จะเป็น9อันนี้จะเป็น89เราก็มาดูรอบที่29นะคะ3 4 2 5 8 8เข้านะคะ ต่อมาเราก็ จะนำ4นะคะ4บวกกับ8 2 3รอบที่30เลขที่ออก2 3 3แล้วก็6 3บนล่างเด้งนะคะ ต่อมาเราก็จะนำ3นะคะ บวกกับ3เท่ากับ6กับ7รอบที่31 120กับ27 7เข้านะคะ2บวกกับ7 9 0 32เลขที่ออก4 5 5 9 7 9เข้า ต่อมาเราก็จะนำ5นะคะบวกกับ7เป็น2 3 33เลขที่ออก4 6 0กับ6 2 2เข้านะคะ ต่อมาเราก็จะนำ6บวกกับ2เป็นอะไรคะ8 9เนาะ เรามาดูรอบ34กันอยากจะให้ดูยาวๆนะคะว่า เทคนิคที่เราแนะนำเนี่ยมันเข้ายาวไหมหรือว่า เข้า2หลุด3อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะดูกันเนาะ อันนี้ได้9นะคะถูกนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราแนะนำนะคะว่าถ้า9ล่างนะคะเราก็จะมาดูว่า โอกาสที่มันจะเป็น7กับ0มันก็มีแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราเห็นมี9ก็ให้จับสังเกตว่ามันจะมี9ถ้ามี9ล่างแบบนี้มันจะเป็น7กับ0ในการรูด19ประตูจริงไหมนะคะก็ลองนำเทคนิคนี้ ไปใช้วันต่อๆไปนะว่าที่เราแนะนำเนี้ยมันยังจะใช้ได้อยู่ไหมนะคะ ก็ ฝากทุกท่านไว้นะคะต่อมาเราก็จะนำ9นะคะบวกกับ5ก็จะเป็น4 5เรามาดูรอบ35นะคะ2 1 3นะคะแล้วก็1 5เหมือนเดิม5เข้าอยู่นะคะต่อมาก็นำ1นะคะบวกกับ5ก็จะเป็น6 7เดี๋ยวเรามาดูรอบ36นะคะเลขที่ออก370กับ41 7เข้านะคะ เราก็จะนำ7นะคะบวกกับ1ก็เป็น8 9 37เลขที่ออก576แล้วก็79 9เข้านะคะ ต่อมาเราก็จะนำ7บวกกับ9ก็เป็น6 7 38เลขที่ออก099กับ87อันนี้7ก็เข้านะคะต่อมาเราก็จะนำ9นะคะบวกกับ7ก็เป็น6 7นะคะ39เลขที่ออก2 7 1 9 1อันนี้ก็ยังถูกอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่า แบบที่เราแนะนำนะคะยังถูกยาวในการรูด19ประตูนะคะบางครั้งอาจจะเด้งนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากเทคนิคนี้นะคะเอาไว้ให้ทุกท่านได้นำไปใช้ในวันต่อๆไปนะคะว่า ในการรูด19ประตูแบบนี้ก็สามารถทำเงินได้จริงนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามมากนะคะเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะฝากเอาไว้ให้ทุกท่านนำไปประยุกต์นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ